สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับเตรียมตัวไปเที่ยวกันที่อุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่ต้องบอกว่าไม่ได้เที่ยวกันมานานมากๆแล้วครั้งสุดท้ายที่มาเที่ยวที่บินไปเที่ยวเนี่ยจำไม่ได้ละปีหรือ2ปีที่แล้วนะ ห่างหายเครื่องบินมานานครับครั้งนี้ก็ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองเนี่ยไปที่อุบลราชธานีนะครับน่าจะไปถึงที่นั่นประมาณ 8:20 นะครับ ตอนนี้เรามาเป็นสมาชิกคนที่1ยังไม่มีใครมาเลย นัดกันตี 5ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าวันนี้ เราตื่นเต้นอ่ะก็เลยมาตั้งแต่ตี 4:30นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุบลเลยครับผมไป ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปเที่ยวกันเรามาแวะเติมของอร่อยลงท้องกันก่อนครับกับร้านก๋วยจั๊บเจ๊เนืองเป็นก๋วยจั๊บยวนสูตรโบราณเปิดบริการมานานกว่า10ปีด้วยสโลแกนที่ว่าเจ้าเก่าเจ้าเดียวไม่มีสาขาครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับก่อนที่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปดูภาพเขียนสีกันก่อนครับแล้วก็ระหว่างทางที่เราขับรถมาเนี่ยต้องบอกว่าท้องฟ้าที่นี่สวยงามมากๆหรือว่าเราไม่เคยสังเกตแถวบ้านเราหรอก็ไม่ใช่นะครับผมว่าที่นี่สวยเป็นพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวจะหันกล้องมาให้ดูเนาะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าอาจจะย้อนแสงหน่อยๆนะครับรู้สึกว่าท้องฟ้าที่เนี่ย มันใกล้เราแบบ สุดๆเลยอ่ะแล้วก็ สวยจนบอกไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูภาพเขียนสีกันนะครับแล้วก็ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินก่อนใครที่ผาแต้มกันครับผม รอยต่อของหมวดหินภูพานและหมวดหิน เสาบัว
หินที่เป็นชั้นละเอียดอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็
กับหินที่เป็นก้อนๆ
น ไอ้ข้างบนนี่คือภูพาน ส่วนข้างล่างก็คือเสาบัว ภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์อายุมากกว่า 3,000 ปี มีมากกว่า 300 ภาพครับ นับเป็นกลุ่มภาพเขียนสีโบราณที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ลักษณะของภาพแบ่งได้เป็น 5 กลุ่ม ได้แก่ ภาพฝ่ามือ ภาพสัตว์ ภาพคน ภาพวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ และรูปทรงเลขาคณิตครับ อีกแค่นิดเดียวนะครับพระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ วันนี้พระอาทิตย์ครับขอบฟ้าเวลา 5:28 น.นะครับ ซึ่งตอนนี้เวลา 5:25 น.เดี๋ยวเราไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่าครับผม ไปกันครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนครับ ตอนนี้เวลา 3:33 น.นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่า 33 หรือเปล่า นี่ครับ 3:33 น.นะครับ สาเหตุที่เราต้องตื่นเช้าขนาดนี้เพราะว่า เช้าวันนี้จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชะนะไดครับ ซึ่ง ถ้าเดาไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดวันนี้จะขึ้นประมาณ 5:55 น.นะครับ จากที่พักที่มูนริเวอร์ไซด์นะครับ ขับไป 77 กิโลนะครับ ใช้เวลา1 ชั่วโมง 32 นาทีนะ เราก็เลยต้องตื่นเช้าขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชะนะได ซึ่งเป็นการขึ้นของพระอาทิตย์ที่เราสามารถดูได้ก่อนใครของประเทศไทยนะครับผม โอเค แต่งตัวเสร็จแล้ว ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ ไป อีก 4 นาทีพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ตอนนี้เราถึงผาชะนะไดแล้วนะครับ โดยเวลาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอน 5:50 น.เรามาถึงประมาณ 5:45 ซึ่งตอนนี้เราเหลือเวลาอีก 4 นาทีที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เส้นทางดีนะครับ รถเก๋งก็สามารถมาได้นะ เป็นทางที่แบบ เทอย่างดีเลย แต่ว่าต้องเช็คเวลาขึ้นนะครับ จำเวลาขึ้นไม่ได้ น่าจะขึ้นได้ตอนแรก 4:30 ถึง 7 โมงเช้า น่าจะนะ แล้วก็ลง 7 โมงเช้าถึง 10 โมงครึ่ง นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจ้ำเดินกันก่อน เพื่อให้ไปทันพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงที่น้ำตกสร้อยสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูป้ายกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับน้ำลึกเนี่ย2 เมตรเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นการบอกสถานการณ์ของน้ำนะครับผม แล้วก็มีชื่อ ของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลณวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู น้ำตกกันถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ในที่สุดนะครับเราก็เดินมาเจอจุดชมดอกไม้ป่านะครับซึ่งต้องบอกว่ามีความสวยงามนะครับเป็นดอกเล็กๆนะครับมีสีขาวสีเหลืองสีม่วงนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี้ยก็จะมีเด็กมาเล่นน้ำกันด้วยนะ แต่เวลาเราเดินเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับนอกจากจะลื่นแล้วเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เราจะไปเหยียบดอกไม้ที่อยู่ ตามแปลงของดอกไม้นะครับ
จังหวัดอุบลราชธานียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย เพื่อนๆถ้ามีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ